เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับ วันนี้นำทุนเข้ามา100ครับเอาใจสาวกสล็อตทุนน้อยเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่า ทุน100นี้จะพาเราไปได้ไกลหรือเปล่าไป เทอร์โบเลย20หมุนก่อนเลยครับเพื่อความรวดเร็วเลยนะ อุ๊ยขออภัยครับเผลอเรอครับเป็นผู้ชายเผลอเรอนิดๆหน่อยๆเอาละมา เทอร์โบ20หมุนผมว่ามันน่าจะพาเราขึ้นแดนบวกได้พอสมควรนะครับ คิดว่านะ ก็ไม่อยากจะตัดพ้อความคิดตัวเองนะครับเราต้องเป็นคนคิดบวกนะเพราะว่าเราบวกหมดอยู่แล้วกับโรม่า ไม่เคยหวั่นไหวโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ ถ้าได้ไหลนี่แจ่มเลยนะ โอเค อู้ ไม่รู้ว่าจะไหลตัวอะไรกันแน่ครับเมื่อกี้ แม่ เกือบแล้ว เกือบแล้วนะ ไอ้หนู จะได้เฉิดฉายกับเขาบ้างไหมเถอะตอนเนี้ย ฮัลโหลได้เข้านะเมื่อกี้แบบ แจ้งเกิดเลยอ่ะ อุ้ย อุตตาเลยครับอุตตาเลย ไหวชิวสวยอย่างนั้นแหละของจริง ของดีไง แล้วไปต่อครับ20หมุนเบ็ด3ครับทีนี้ โอ้โห2หมุนวึดหมดเลยอะ อย่าทำอย่างนี้เลย ถ้าได้ไหลสัก ทีหนึ่งนะ free spin ยังไม่เห็นเลยนะครับจะ2นาทีแล้วตอนนี้ ตั้งแต่เข้าเกมมาโอ้โห โล่ลงมาขัดลาบเราซะได้โอ้ย ขออภัยนะครับพูดเร็วไปหน่อยนะครับลิ้นอาจจะ เร็วๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เอ้าแต่ตอนนี้ เราอยู่แดนลบแล้วว่ะ แต่ว่าเราไม่ท้อถอยครับอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ต้องนิ่งให้พอแล้วไป20หมุนครับจะ60หมุนแล้วนะ มันจะไม่บวกให้เราจริงๆหรอฮะถามจริง เล่นใหญ่ให้ขนาดนี้แล้วโรม่า สู้ยากครับ แต่สู้ได้ ผมบอกเลยว่าสู้ได้ นี่ ไง กาเดเตอร์ลงมาขัดอย่างนี้ ผมจะเหลืออะไรแล้วสุดหล่อฮะสุดหล่อ ถามจริง ถามจริงไม่ชิงกระเบลถามจริงไม่ชิงกระเบล ค่อยๆบวกครับค่อยๆจะฟื้นไปทีละนิดทีละหน่อย เอาลุงน้อยไปกินน้ำครับ ค่อยๆไปทีละนิดยังไม่เข้า free spin เลยนะ จะเกินไปหรือเปล่าครับโอ้โห หนุ่ม ไม่เจอยังจะคืนอยู่ เอาดี เอาดีครับ ไปครับหมุนที่80ไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะไม่รู้ว่าผมทำไปกี่คลิปแล้วนะ ตอนนี้คือแบบ นับไม่ได้เลยครับ ลำบากใจจริงๆ โอ้โห ถ้าผมเงียบไปก็คือผมอุ้ย อุ้ย ลูกบินมาทีนี้ เอาเรื่องครับ หมดแผงไปดิ ไอ้หนุ่ม ถามจริง แต้มบวกมาแล้ว ไม่ไกลเกินฝันว่ะ แล้วเขายังมาอยู่ไง คนดูว่าผมจะ รอดหรือจะร่วงครับ EP นี้คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับไม่สนับสนุนนะ ดูคลายเครียดครับ รอบที่100ครับ ครบ20หมุนนี้ จะครบ100หมุนแล้วนะ โอเค บวกมา50ครับตอนนี้5นาที แต่ free spin ยังไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะยากว่ะ เอาแล้ว ทุน100อย่าให้ผิดหวังเลย มาเจอกัน โอ้โหองุ่นลงมาแทนว่ะ หมับผมว่าทีนึงเป็นไงนะ เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไหลทีโอ้โหเอาสุดเลยอ่ะ เอาผมซุนเลยนะ เกินไปหรือเปล่า เนี่ย ผมว่าบางทีมันก็เกินไปนะ มา story ที่121ครับเอ้ย120ครับไม่ใช่121นะ โอ้โหคิดอะไรก็พูดไปนะครับ คิดอะไรได้ก็พ่นเอาไว้ก่อน ต้องขออภัยจริงๆนะ ที่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ขอไม่โลภทุน100ขอบวกนิดๆหน่อยๆก็เอาวะ ขอสัก 300-400 อะไรงี้ จะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ พูดยากมากเลย ขอให้อยู่แดนบวก แต่เบ็ดมันค่อนข้างจะหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วนะ มันก็เลยพูดยาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ เอาวะ ลุยกันยาวๆเลย ดู เบ็ด 10.5 นะครับ พ่นมาเรื่อยๆเลยว่ะ ตอนนี้ขึ้นมา170ครับยัง comeback ขึ้นมาแดนบวกได้อยู่ ยังไม่เกินใจสวย โอ้โห free spin แรกของเราครับ7 นาทีครึ่งครับ เหลือจะเชื่อเลย มันเกินไปหรือเปล่าวะ เราใจเย็นพอครับ เพราะว่าเราชนะมันถ้าเราใจเย็นพอนะ ยังไหวชิว เอาละเว้ยคุณดูตื่นเต้นแล้วครับเริ่มเบ็ดหนักแล้วมันก็จะแบบ ทรงอย่างนี้หน่อยนะ เอาละสุนแน่สิ้นเดือนอย่างนี้ ต้องมีอะไรพิเศษหน่อย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะได้เฉิดแล้ว นะ ขอที โบนัสฟันสิงโตมาหน่อย ได้หรือเปล่าครับ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับโอ้โห ขวานก็ลงมาขัดเราอย่างนี้ สู้ยากครับแต่ไม่ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้ สบายครับไหวชิวครับ ยังไหวชิวยังพูดได้ว่าไหวชิวโอ้โห ตอนนี้ยังสบายใจไปได้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรเกินใจและเกินต้านครับ สำหรับเราตอนนี้เพราะเราอยู่แดนบวกอยู่แต่เบ็ดมันค่อนข้างจะหนักขึ้นนะ ถ้ามันแบบลูดเราไปทีเดียวอ่ะ อันนั้นสวยจริง <laughs> สวยจริงของแท้เลยฮะ เอา มาทีสักทีหนักๆขอหนักๆหน่อย ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับท่านผู้ชม เรียวๆอย่างเงี้ย สบายใจดี ของจริง รับชมให้มีความสุขเราก็ทำคลิปอย่างมีความสุขคนละไลค์คนละแชร์ของคนดูเป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้วสบาย แค่นี้สบายมากครับ ใครไม่สบายก็เรื่องของเขาควรไปหาหมอใครไม่สบายไปหาหมอนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันไปเป็น 13.5 ครับ20 หมุน เริ่มจะหนักแล้ว หนักข้อขึ้นทุกทีคลิปนี้น่าจะยาวเอาเรื่องขอให้ได้เป็น ไฮไลท์ช็อตดีๆสักอย่างหนึ่งนะ ขอสวยๆเลย ได้หรือเปล่าวะ ให้คนดูได้ชมหน่อย10 นาทีกำไร100 เดียวอ่ะเหลือจะเชื่อเลยเหลือจะเชื่อเลย โอเคครับ free spin ที่2ครับ ถือว่าน้อยนะ เดี๋ยวนี้ free spin ค่อนข้างจะน้อย มีโอกาสครับถึงสัก500แต่ตอนนี้300เราถึงนะอุ้ย400เราก็ถึงครับ จังหวะนี้มาอย่างสวยงามเลย Congratulation ครับโอ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ คนมันจะได้นะใจเราแข็งพอดิ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ต้องนิ่งให้พอโอ้โหดูมันหยุดเขาทีเดียวดิ โดนมันเอาเราคืนทีเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเลย แป๊ะเดียวแป๊ะเดียว ไปครับ20หมุน โอ้ ขอเฉิดหน่อยเถอะว่า เราจะไม่โลภนะครับถึง เป้าหมายเราค่อยเพ่นนะ ถ้าถึงนะคนดู ตอนนี้ผมว่ายากหรอ ค่อนข้างจะฝืนนิดนึงนะครับฝืนใจนิดๆหน่อยๆกัดฟันสู้ครับตอนนี้คือกัดฟันสู้อย่างเดียวเลย ที่จริงเราพอใจแล้วนะครับแต่ว่า มันยังไม่หมดรอบมันไงแล้วมันแบบโอ้โหไหลลงทีเดียวคราวนี้มันก็ต้องฝืนใจเล่นนะครับ ลำบากตอนนี้ตกที่นั่งลำบากพอสมควรเลยฮะ มาสักทีหน่อยเฮ้ย ขอริมๆทีเหอะวะ เมกาวินมาสักที ที่แบบนี้อย่างยากเลย ไปให้ถึงครับไปให้สุด ไปให้สุดนะครับ ถ้าถอยลำบากก็อย่าถอยครับ ท่องไว้ในใจท่องไว้ในใจ เอาดิ บวกมาแล้วครับถึงเป้าหมายเราแล้วครับ แต่ยังไม่หมดรอบครับท่านผู้ชม เอาละทีนี้ถึงหมุนสุดท้ายมันจะว่าเรายังไงทีนี้ โอ้โหโอ้โห ไหลเป็นน้ำครับ โอ้โห เอาผมซุนเลยว่ะ สงสัย automatic ต้องเข้ามือแล้วฮะ ลำบากใจผมจริงๆเลย โอ้โหและไม่ถึงครับ ได้เต็มที่แค่นี้จริงๆฮะ คุณผู้ชม แต่เราถึงเป้าแล้วนะ แต่ว่ามันไม่หมดรอบแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเรา ค่อนข้างจะ ฝันลมๆแรงๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถือว่า คลิปนี้ congratulation ครับ completion เราถึงครับท่านผู้ชมเป้าหมายเราถึงเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ พอใจนะสำหรับทุน100ปั้นไปได้ถึง500ก็โอเคแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมว่า work แล้วแหละ นะฮะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน